ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตหรอกไอ้ดิ่ง
คุณรัตนาคะจี๊ดเข้าสายนิดนึงนะคะพอดีว่าลืมของไว้เลยต้องกลับไปเอาก่อนนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวดิฉันจะเรียนให้ท่านประธานทราบนะคะ
ค่ะ
คุณครับคุณครับ คุณครับเฮ้ยครับ มาได้ไงเนี่ย เฮ้ยคุณครับ อย่าจับตัวนะครับมีโทรศัพท์ไหมครับเรียกรถพยาบาลเร็วเฮ้ย เฮ้ย คุณครับคุณครับ เร็วครับ เรียกรถพยาบาลเลยครับอย่าเพิ่งขยับตัวนะครับ คุณครับอย่าเพิ่งขยับตัวนะครับ คุณ
นายดิ่ง
คุณครับ
นายดิ่ง รอด้วยค่ะ นายดิ่ง
ท่านคะ คุณจี๊ดโทรมาบอกว่าตอนนี้คุณจี๊ดอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
ยายจี๊ดเป็นอะไร
คุณดิ่งค่ะคุณดิ่งเนี่ยขับรถไปรับอะไรที่สาขาแล้วเกิดอุบัติเหตุแต่ว่าคุณจี๊บเนี่ยขับรถเข้ามาเจอพอดีค่ะท่าน
อะไรนะ
นายดิ่ง นายดิ่ง พี่ยอดลุงแปลง นายดิ่ง
บัคกะบูอินเตอร์